คราวนี้ คุณต้องเล่นกับแฟนคลับของคุณคนไหนคู่คู่น้องบาสครับ เชิญเลยครับแต่ ผมจะให้คุณเป็นร่างพี่เดช
ได้ครับ
คุณต้องเป็นร่างพี่เดช
ได้ครับ
คุณรับบทเป็นหมอป่า ส่วนนี้เป็นกิโย คุณต้องเป็นหมอป่านะร่างพี่เดชคุณต้องออกมา พร้อม ห้าอะไร ไม่เล่นไม่ได้ลูกเล่นไปเถอะ
บาสบาสดึงร่างเดชก่อนบาส
เรายืนเฉยๆถ้าเป็นพี่พี่จะยืนเฉยๆแล้วเงยหน้าหลับตา ฟินฟินไป ฟินฟินไป ใจเย็นอย่าสั่นเพราะถ้าสั่นคืออาจโดนจริง นิ่งๆไว้ลูกตั้งสติรวบรวมสมาธิพร้อม action
ถ้าพี่จูบตอนเนี้ย จะโดนต่อยไหม
ได้อีกได้อีก ได้ ครับ ทุกคนคิดไม่ถึงใช่ไหม คิดว่าเขาเขินอายแล้วก็ย่อ แล้วก็ย่อเปล่าหรอกเขาคิดว่าพอย่อลงตี โอเคเดี๋ยวให้น้องฟ้าอัดเสียงนะฮะในตุ๊กตานะครับให้กับแฟนๆระหว่างนี้ เอาไหมเอาไหม เมื่อกี้เรายังเขินอยู่เลยอ่ะ เมื่อกี้เรายังไม่เอาเลยนี่ อยากเดินเข้าไปก่อนหรืออยากให้เขาเข้ามาก่อน ให้เขาเข้า เลือกได้ว่ะ เลือกได้ แต่เลือกได้กล้าพูดพี่กล้าให้เฮ้ยเขาบอก เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรียนแถวมาเลยมาเรียนแถวมา เออเรียนแถวมาพี่เดชมาคุมด้วยเลยพี่เดชมาละ พี่เดชบอกเด็กกูเลยอย่ายุ่ง เฮ้ยเฮ้ยอย่ายุ่งเฮ้ยเฮ้ยเด็กกูเฮ้ย โอเค อ่ะรับของรางวัลจากน้องหวานเลย
อ่า
คนสุดท้าย
ครับ
พี่กรณ์ครับเหลือหมายเลขห้าครับ
ครับ
เราต้องดูหมายเลขห้านะครับเชิญครับหมายเลขห้า